ความสัมพันธ์แบบไหนกันที่เราเนี่ยควรจะรักษาสถานะอันนี้ไว้ให้ดีๆนะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือแฟนหรืออะไรก็ตาม มันมีพลังงานอุ่นๆ รู้สึกอบอุ่นใจ รู้สึกเป็นตัวของตัวเอง รู้สึกสบายใจ สิ่งนี้โอป้าว่าสำคัญมากเลยนะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยเราเนี่ยไปอยู่กับคนที่ทำให้เราต้องเปลี่ยนนิสัยตลอดเวลา เปลี่ยนทัศนคติ เปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่าง จนแบบมันก็ไม่เคยดีที่สุดสำหรับพวกเขานะครับ เวลาที่คนเราเนี่ยรักกันหรือว่าเป็นเพื่อนกับใครก็ตามนะครับ เขาครึ่งหนึ่งเราครึ่งหนึ่งไม่ใช่ว่าเขาอยู่ตรงนี้แล้วเราต้องเปลี่ยนทุกอย่างไปหาเขานะครับ แบบนี้มันทำให้คุณขาดความเป็นตัวเอง เรายังคงเป็นตัวเอง แต่ก็ยังอยู่ในโหมดที่สมดุลระหว่างเขากับเรา คือต่างคนต่างมีพื้นที่ที่สบายใจให้กับกัน ต่างคนต่างปรากฏตัวซึ่งกันและกัน นั่นหมายความว่าเขากล้าที่จะเปิดตัวคุณนะ หรือว่าเขากล้าที่จะพูดทุกอย่างกับคุณนะครับ หรือว่าเขาให้โหมดสบายใจกับคุณ เขาให้โหมดความแบบอบอุ่นกับคุณ อันเนี้ยคิดว่าน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่น่าจะเก็บไว้นะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยความรู้สึกร้อนแรงเนี่ยนะ หรือความรู้สึกตื่นเต้น เป็นความรู้สึกหนึ่งที่เราทุกคนก็น่าจะเคยผ่านมาแล้วใช่ไหมครับ ตอนเป็นวัยรุ่น เฮ้ย คนนี้สวย เฮ้ย คนนี้หล่อ เฮ้ย คนนี้แบบทำไมไม่สนใจฉันเลย เราก็ได้แต่วิ่งตามวิ่งตามเขา มันหมดแล้วครับ ในสิ่งที่คุณควรจะต้องเป็นแบบนั้น อยู่กับใครก็ตามที่คุณสบายใจ และเป็นพื้นที่ของตัวเอง ยังคงมีพื้นที่ของความฝันของคุณ เขาให้เกียรติคุณ เขาให้คุณปรากฏตัวในชีวิตของเขา นะ ต่างคนต่างปรากฏตัว ต่างคนต่างมีพื้นที่ของกันและกันและสบายใจ และอยู่ในสิ่งที่ทำบางอย่างร่วมกันในจุดสมดุล แบบนี้โอป้าว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดี คนแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นความรักเพื่อนหรือว่าทีม เราก็ควรจะเก็บรักษาเอาไว้และดูแลเขาไว้ให้ดีๆครับ นั่นอาจจะหมายถึงรักแท้ในชีวิตของคุณครับ โอป้าอิสาน สวัสดีครับ